เราห้ามตกยุคนะคะ เราห้ามที่จะไม่สนใจเรื่องของเทคโนโลยีนับจากนี้ไปนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีนั้นจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ ในการที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่โดยที่อาจจะใช้ในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีก็เรียกว่าอาจจะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ วันนี้เราเลยชวนคุยกับดร.อุรชา รักตานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่านาโนเทคค่ะ สังกัดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เราไปสวัสดีพูดคุยกับทางดร.อุรชากันเลยค่ะ ดร.อุรชาคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้คงจะต้องให้ความรู้แล้วก็พูดถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะโลกเปลี่ยนไปมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องนาโนเทคอาจจะได้ยินบ่อยมาตั้งหลายปีแล้วค่ะ แต่อัปเดตสักนิดนึงหรือว่าให้ความรู้สักนิดนึงค่ะ นาโนเทคโนโลยี มันคืออะไรยังไงบ้างคะ ดร.คะค่ะ
ความจริงนาโนเทคโนโลยีตอนนี้ถ้าถ้ามองย้อนกลับไป ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยก็ก่อตั้งมาตอนนี้ปีนี้ครบ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่านาโนเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์มีความสามารถในการบริหารจัดการหรือควบคุมได้ในระดับอะตอมนะคะ ก็ต้องบอกว่าการควบคุมหมายถึงเราสามารถจัดเรียงได้ เราสามารถจะควบคุมการเกิดได้นะคะแล้วแค่ควบคุมอย่างเดียวไม่พอต้องทำให้เขามีคุณสมบัติใหม่ๆหรือคุณสมบัติพิเศษมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากการที่เราเอา อะตอมหรือโมเลกุลเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
อืมค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องทำความเข้าใจกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องยากก็ต้องแบบโอ้โหดร.เก่งมากๆเลยเนาะที่มาดูแลด้านนี้ เพราะฉะนั้นปีหน้าล่ะคะ สองพันยี่สิบห้า นี่ตอนนี้ใครๆก็มองไปทะลุปีหน้ากันแล้วนะคะว่าศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่านาโนเทคเนี่ยจะขับเคลื่อนนวัตกรรมด้านนาโนยังไงบ้าง ที่อาจจะมีผลทั้งพวกเราผู้บริโภคแล้วก็ภาคเอกชนการลงทุนค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าตามที่ได้เรียนว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็มองว่า ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายที่เราจะเปลี่ยนจากองค์ความรู้ที่เราสร้างไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ ก็เรามองว่าปีหน้า นาโนเทค ก็จะดำเนินการในรูปแบบของเชิงรุกนะคะ ภายใต้หลักการที่เราใช้สามคำย่อๆว่า innovate นะคะ นวัตกรรม collaborate ก็คือการทำงานกับพันธมิตรแล้วก็ grow ก็คือการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าภายใต้คอนเซ็ปต์สามเรื่องนี้นะคะ เรามองเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่องกับภาคเอกชนนะคะ ภาคอุตสาหกรรม ก็ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการทำ
อืม
ร่วมวิจัยนะคะ ก็คือต่างคนต่างมาลงเงินทุนในการทำงานร่วมกันนะคะหรือรับจ้างวิจัยกับเอกชนก็คือเอกชนอาจจะเข้ามาพร้อมกับปัญหาหรือโจทย์แล้วให้เราช่วยในการแก้ปัญหา หรือแบบอย่างสุดท้ายก็คือรูปแบบของการวิเคราะห์ทดสอบก็คือเอกชนอาจจะมีชิ้นงานมีตัวอย่างหรือมีปัญหาแล้วให้เราใช้เครื่องมือที่มีในการช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ
อืม
นอกจากนั้นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของการผลักดันงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายเพราะว่าเรามีการจดทรัพย์สินทางปัญญาในหลากหลายรูปแบบแต่ทำยังไงให้ทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านั้นถูกเปลี่ยนไปเป็นต้นแบบหรือเป็นบริการให้กับภาคเอกชนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องที่เราตั้งเป้าในการจะผลักดันค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของงานวิจัยไปสู่ประชาชนหรือภาคสังคมนะคะก็คงได้มีโอกาสเล่าในรายละเอียดต่อไปอย่างเช่นบางชิ้นงานเนี่ยเรานำไปสู่การแก้ปัญหาในพื้นที่แล้วเช่นระบบกรองน้ำเป็นต้น
อืม
นะคะ
อืมค่ะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของเรียกว่าสิ่งที่จับต้องได้นะคะแต่ว่าในส่วนของการขับเคลื่อนเนี่ยในการที่จะใช้ ประโยชน์จากงานวิจัยและก็นวัตกรรมนาโนเทคเนี่ยจะจะเป็นยังไงบ้างในส่วนตรงนี้ค่ะทั้งภาคเอกชนชุมชนเนี่ยค่ะ การขับเคลื่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรา อย่างที่เรียนว่าเรามีแนวคิด innovate collaborate and grow
อืม
แต่ถามว่าเราจะ ผลักดันแนวคิดเหล่านั้นไปสู่งานเป็นรูปธรรมยังไงเราตั้งกลุ่มไว้สี่เรื่องด้วยกันเราเรียกว่าเป็นหมุดสี่หมุดหมายกลยุทธ์นะคะหรือ
อืมอืม
strategic focus มีสี่เรื่องนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องของสมุนไพรเพราะเรามองว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นสิ่งที่มี เป็นวัตถุดิบในประเทศไทยมานานแล้วนะคะแต่ทำอย่างไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสมุนไพรเหล่านั้นนะคะก็มองสองตัวสมุนไพรหลักๆที่พบแล้วก็ปลูกในประเทศไทยมี uniqueness นะคะก็คือกระชายดำนะคะหลายๆตัวกระชายดำเนี่ยเราได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการทำเป็นในเรื่องของการผลิตสารสกัดแล้วก็เป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะหลังจากนี้เราก็มองเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของวัตถุดิบสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางเสริมอาหารนะคะหรือยา
ค่ะ
นะคะ รวมถึงเรื่องของบัวบกด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพืชที่เราเห็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะแต่จะทำอย่างไรที่จะเอ่อเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้สู่เชิงพาณิชย์โดยที่เป็นการผลิตผลงานจากนักวิจัยไทยนะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกในขณะเดียวกันเราก็มองว่า
ค่ะ
พูดถึงสมุนไพรมันไม่ใช่แค่กลางน้ำถึงปลายน้ำนะคะตัวเกษตรกรที่ปลูกก็จะต้องได้ประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพวกเขาด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแรกนะคะที่เรามองในเรื่องของสมุนไพร
อืม ค่ะ
อีกเรื่องคือเรื่องของสุขภาพเรามองเรื่องของการ ทำชุดตรวจนะคะซึ่งนาโนเทคมีการทำชุดตรวจมานานแล้วเป้าที่เราจะผลักดันตัวแรกคือเรื่องของชุดตรวจคัดกรองโรคไตโรคไตนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อเช้าเราเพิ่งมีการลงนามความร่วมมือนะคะกับทาง สภาเภสัชกรรมแล้วก็สปสช.นะคะ ชุดตรวจโรคไตนี่เป็นเรื่องของการคัดกรองอันนี้จะรองรับการเกิดภาวะเรื้อรังของโรคไตแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของรัฐบาลปัจจุบันเราอาจจะไม่ทราบเพราะว่ามันอาจจะเป็นโรคที่ถูกมองไม่เห็นนะคะแต่ยิ่งเราทราบว่าเรามีปัญหาเรื่องโรคไตแล้วก็ป้องกันได้เร็วขึ้นหรือปรับพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงในการเป็นโรคไตต้องฟอกไตต้องมีค่าใช้จ่ายเรื้อรังเนี่ย เอ่อเกิดขึ้นได้น้อยลงแล้วก็ยืดระยะเวลาการเป็นโรคไปได้อีก สิ่งที่นาโนเทคทำก็คือทำชุดตรวจคัดกรองนะคะคล้ายๆชุดตรวจแบบที่เราตรวจโควิดนะคะ
โควิดอืม
ประชาชนสามารถตรวจได้เองตรวจที่บ้านแต่สิ่งที่เราทำแล้วก็จับมือกับสภาเภสัชกรรมก็คือว่าชุดตรวจนี้จะถูก ส่งต่อด้วยสปสช.นะคะฉะนั้นสามารถจะเข้าถึงกับหลักประกันสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรทองอบต.
อืม
ฉะนั้นการเข้าถึงชุดตรวจเหล่านี้ก็จะทำให้คนไทยเนี่ยสามารถจะคัดกรองได้เร็วขึ้นเราเลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เราในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่เท่าเทียมนะคะให้กับประชาชนคนไทยโดยใช้นวัตกรรมคนไทย
ก็ดี ค่ะแบ่งเบาให้กับโรงพยาบาลให้กับคุณหมอแพทย์ต่างๆนะที่จะต้องรับภาระมากมายในขณะที่บ้านเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะอ่าผู้ป่วยเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าตรวจเอ่อเองได้ที่บ้านเนี่ยชื่อตรวจเหมือนเหมือนเราตรวจโควิดเนี่ยนะก็จะสะดวกมากๆเลยอันนี้คือถือเป็นนวัตกรรม เอ่อที่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มขายออกสู่พับลิกหรือยังคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้มีขายสู่ Public แล้วนะคะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นรูปแบบว่าประชาชนต้องไปซื้อเองเนาะแต่ว่าเรามีส่วนของที่จะเป็นรูปแบบซื้อเองผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะแต่ว่าที่มีการผลักดันผ่านระบบร้านยาของรัฐเนี่ยผ่านความร่วมมือของสปสช.แล้วก็สภาเภสัชกรรมนี่ก็คือเพื่อว่า
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
เอ่อสามารถจะไปซื้อได้เองที่ร้านขายยาซึ่งมีเภสัชกรให้ข้อมูลนะคะให้คำแนะนำหากเจอว่าตรวจแล้วมีความเสี่ยงโรคไตก็จะสามารถให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ไปที่จะยืดระยะเวลายืดความเสี่ยงในการเป็นโรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพการควบคุมอาหารเป็นต้นนะ
ค่ะ อืมนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเราได้ได้ความรู้นั่นแหละคนยังไม่เคยรู้ว่ามีชุดตรวจแบบนี้นะคะนะคะก็มีอะไรก็ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยทีเดียวต่อไปไม่จำเป็นแล้วเหมือนกันลงส่วนนี้เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีนาโนเนี่ยก็คือมีความแม่นยำใช่ไหมคะในการตรวจต่าง
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือถ้าถ้าขยายความในส่วนของเรื่องชุดตรวจเนี่ยใช้เทคโนโลยีนาโนคือเป็นอนุภาคนาโนของทอง นะคะซึ่งเขาสามารถจะช่วยขยายสัญญาณได้ จากเดิมเนี่ยทางสปสชหรือสภาเภสัชที่มีการตรวจเนี่ยจะเป็นการตรวจโดยใช้แถบสีซึ่งมันจะมีความผิดพลาดได้ง่ายกรณีที่แถบสีมันมี ความเหลื่อมของสีเช่นเขียวเขียวอ่อนเหลืองเป็นต้นแต่เนื่องจากพอปรับเป็นรูปแบบของชุดตรวจแบบเขาเรียกว่าเป็น lateral flow จะเป็นคล้ายๆเป็นชุดตรวจโควิดเนี่ยค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นโดยการขึ้นขีดนะคะแล้วก็บวกกับคนไทยก็มีความเข้าใจความคุ้นเคยกับการใช้ชุดตรวจจากตอนสมัยโควิดละฉะนั้นการปรับรูปแบบชุดตรวจแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้คุ้นเคยในการใช้งานนะคะโอกาสในความผิดพลาดจะมีน้อยลงมากนะคะ
ค่ะนะคะก็
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่สองทางด้านสุขภาพค่ะ
สุขภาพนะต่อไปมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ด้านที่สามนะคะจะเป็นทางด้านเกษตรและอาหารนะคะสิ่งที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องคือการช่วยเพิ่มในเรื่องของ เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้ปุ๋ยนาโนนะคะเป็นปุ๋ยนาโนแบบคีเลต ซึ่งเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมของพืชนะคะแต่นี้เป็นปุ๋ยที่เราได้มีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับหลายๆบริษัทในประเทศไทยแล้วแล้วก็มีการเอาปุ๋ยธาตุรองจะเป็นพวกกลุ่มของ แคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมนะคะแล้วก็ใช้ในหลายๆฟาร์มแล้วไม่ว่าจะเป็น พืชที่เป็นข้าวนะคะรวมถึงพืชที่เป็นกลุ่มทุเรียนซึ่งต้องบอกว่าเป็นพืชส่งออกหลักของไทยนะคะและสิ่งที่เราพบก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตได้สูงถึง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้เป้าหมายหลังจากนี้ที่เราจะทำก็คือขยายไปยังพืชอื่นที่เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้นก็คือในกลุ่มของอ้อยและมันสำปะหลังด้วยนะคะก็คงต้องฝากติดตามค่ะว่าการนำเทคโนโลยีที่มีเนี่ยเราก็พยายามเจาะไปในกลุ่มของเกษตรกรด้วยเพื่อช่วยเพิ่มในเรื่องของผลิตผลค่ะ
อืม อืมอันนี้คือจะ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 ดีกว่าหรือว่าจะเขาเรียกอะไรข้อข้อดีหรือว่าตัวเอาผลลัพธ์ที่ได้อะมันจะดีกว่าปุ๋ยทั่วไปยังไงนะคะปุ๋ยนาโน
อันนี้จะเป็นปุ๋ยธาตุรองค่ะก็คือสามารถจะใช้ปริมาณที่ควบคุมได้ไม่ต้องใช้เยอะ นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม เหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบเข้มข้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มัน ด้วยลักษณะของ อนุภาคที่เราออกแบบด้วยค่ะฉะนั้นเขาเกาะที่ใบแล้วเกาะติดได้ดีฉะนั้นก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการดูดซึมอาหารธาตุรองในพืชนะคะก็คือใช้ในปริมาณที่เหมาะสม
อืม
เกษตรกรไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปริมาณเยอะๆเพื่อหวังผลเยอะนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายต้นทุนในกระบวนการ ปลูกในแต่ละฟาร์มได้ด้วยนะคะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งทางด้านการเกษตรนะคะ
อืม อืมค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งที่ด้านอาหารที่เรากำลังดำเนินการนะคะก็คือเราพัฒนาในเรื่องของอาหารไก่นะคะก็คือเพิ่มในเรื่องของ แม่ไก่ที่ทานอาหารที่มีคุณภาพมีประโยชน์นะคะโดยใช้เป็น เอ่อเรียกว่าเป็นอาหารน้ำนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ไข่ที่ออกมาเนี่ยมีโอเมก้าสามในปริมาณที่สูงขึ้นนะคะก็จะช่วยในเรื่องของเกษตรกรเนี่ยสามารถผลิตไข่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นนะคะสร้างรายได้ได้สูงขึ้นอันนี้ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการนะคะในการผลิตในส่วนของอาหารเพื่อไปต่อในในเรื่องของฟาร์มแม่ไก่ค่ะ
อืม
ก็เป็นอีก
ต่อไปจะเป็นไข่มีไข่นาโนด้วยนะคะ
อดีตเราเคยทำใช่ใช่ค่ะตอนนี้เราก็มาต่อที่ในเรื่องของทางด้านอาหารของสัตว์ด้วยค่ะ
ต่อไปก็จะไปที่อาหารไก่นะคะจาก
ค่ะ
จากไข่ก็ไปที่อาหารไก่ซึ่งแน่นอนพอเป็นนาโนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่ามันสามารถ control ได้สามารถใช้ได้ไม่ต้องใช้เยอะนะโดยสรุปนะคะแล้วก็แม่นยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ทุกอย่าง manage ได้ได้แบบ ได้ชัดเจนแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เรียกว่าจริงๆแล้วเอ่ออยากจะเรียนคุณผู้ฟังว่านี่แหละก็คือเรื่องที่เรียกว่าเทคโนโลยีนาโนเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะคะหลายคนพอเห็นเรื่องเทคโนโลยีอุ้ยมันดูเหมือนไกลตัวเรานะนาโนนี่เอ้ยมันยังไงโอ้โหใกล้ตัวเรามากๆเลยนี่ต่อไปจะเป็นอาหารอาหารให้กับไก่
ค่ะ
<laughs> ไก่ที่คุณเลี้ยง
เป็นปุ๋ยใช่ใช่ค่ะ
เออ ค่ะนี่คือการเกษตรนะเรียกว่าครบแล้วนะคะแต่กลับไปที่สมุนไพรนี่คือจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีสมุนไพรมากมายเลยมีหลายตัวมากๆเลยค่ะดรนะคะอาทิตย์เราจะทำอย่างไรในการที่จะทำให้เกษตรกรนะเขาได้แบบประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ
ก็ก็คงต้องบอกว่าอย่างอย่างที่เรียนแจ้งว่าเรา ก็พยายามจะให้วัตถุดิบประเทศไทยเปลี่ยนจากการส่งออกวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรที่เป็นใบ
เออเออ
ใบ ใบแห้งเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการมองเรื่องของการส่งออกในรูปแบบที่เป็นสารสกัด มากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องบอกว่า อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง เสริมอาหารในประเทศไทยเนี่ยมีความตื่นตัวสูงมากนะคะใน
ค่ะ
ที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยใช้วิธีการนำเข้าวัตถุดิบเหล่านั้นก็คือตัวสารสกัดจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะสิ่งที่เราพยายามทำคือพัฒนาในเรื่องของสารสกัดให้มีคุณคุณภาพมีมาตรฐานเทียบเท่ากับทางสากลนะคะเพื่อว่าเอกชนไทยเนี่ยก็จะได้ใช้ตัวสารสกัดที่ที่ดีๆของไทยเนี่ยมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของไทยเอง นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่เรามองก็คือนำเรื่องของมาตรฐานการทดสอบแบบระดับสากลเนี่ยมารองรับให้กับผู้ประกอบการไทยในขณะเดียวกันต้องเรียนว่าเราก็ต้องเปลี่ยนความเชื่อของคนไทยด้วยนะว่าต้องใช้ในเรื่องของของคนไทยด้วยสมุนไพรไทยด้วยนะคะ ต่างประเทศเนี่ยเห็นเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทยเราเยอะจะมีเห็นว่าในผลิตภัณฑ์เกาหลีหรือในยุโรปเนี่ยจะมีขมิ้นมีบัวบกนะคะแต่ว่า
เสียดายเห็นไหมคะเขาไปใช้โอ้ยมาขายเราแพงๆเลยนะเคยไปงาน
ได้
exhibition ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสารตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะมาเป็น ingredient อะไรต่างๆในการผลิตตัว product เนี่ยเออยังต้อง import กันมากมายเลยจริงๆเลยนะคะเราเสียดายจริงๆมันเอ่อสำนักงานของดรเนี่ยจะมีมีเออเขาเรียกอะไรมีมีประโยชน์มากเลยจะแบบให้ให้คุณกับสังคมมากนะถ้าจะสามารถที่จะทำอะไรพวกนี้ได้ได้มากขึ้นนี่นะคะซึ่งซึ่งมีมีอะไร on process บ้างนะคะในการที่จะทำเรื่องสมุนไพรตะกี้มีการพูดไปแล้วว่ามีกระชายดำมีเรื่องของบัวบกใช่ไหมคะสารสกัด
ค่ะจะเป็นสองตัวที่ที่เราจะผลักดันจากหิ้งไปสู่ห้างเนาะอันนี้เป็นสองตัวหลักที่เป็นตัวเป้าหมายหลักของเราในการขับเคลื่อนแต่ว่าไม่แปลว่าเราไม่ทำตัวอื่นนะคะต้องบอกว่าในสวทชโดยนาโนเทคเองเนี่ยเราก็มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ที่สามารถจะรองรับหากภาคเอกชนมีสมุนไพรตัวอื่นที่สนใจนะคะอยากจะ
ค่ะ เอามาเสนอได้ใช่ไหมคะ
อยากจะวิเคราะห์ทดสอบใช่ค่ะหรือว่าอยากให้เราเนี่ย พัฒนาเทคโนโลยีให้นะคะสวทชนาโนเทคก็ก็ยินดีที่จะพูดคุยนะคะเปิดประตูบ้านเลยพร้อมพร้อมที่จะคุยในเชิงรุกว่าหากท่านเดินเข้ามามีโจทย์อยากให้เราแก้ปัญหา นะคะทำผลิตภัณฑ์นะคะเราทางเราก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะค่ะงั้นต้องถามเรื่องของความท้าทายหน่อยนะคือความท้าทายในการผลักดันตัวเทคโนโลยีที่ที่ไปเป็นมูลเอ่อนวัตกรรมสร้างเอ่อมูลค่าเพิ่มนี่นะคะซึ่งเรากำลังพูดถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มตอนนี้นะคะค่ะก็คือว่าคือมันมีอะไรที่มัน challenge หรือว่าความท้าทายบ้างที่ที่เรียกว่าอาจจะต้องเป็นอะไรที่อาจจะต้องคิดหนัก ค่ะ
ก็คงต้องบอกว่าถึงแม้จะบอกว่านาโนเทคตั้งมา ยี่สิบ ปีเรื่องเทคโนโลยีนาโนไม่ใช่เรื่องใหม่ นะคะแต่ก็ยังถือว่า ยังใหม่อยู่สำหรับเอกชนที่มอง
อ๋อ
ต้องลงทุนยังมีความเสี่ยงในขณะเดียวกันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะที่การจะเปลี่ยนงานวิจัยเป็นนวัตกรรมที่ใช้งานให้ได้จริงเนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้องอาศัยหลายๆส่วนทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานวิจัยภาคเอกชนรวมถึงภาครัฐภาครัฐนี่จะหมายถึงหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานรับรองนะคะอย่างเช่นอย.เป็นต้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็ เอ่อเรา ในในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่วิจัยเนี่ยเราก็พยายามที่จะ speed up เนาะย่นระยะเวลาวิจัยให้ให้สั้นที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางธุรกิจได้เร็วที่สุดในขณะเดียวกันเราก็มองเรื่องของการขยายขนาดให้สามารถขยายขนาดได้ในทางอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องต้นทุนเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางทีมวิจัยเราให้ความสำคัญลำดับต้นๆนะคะเพราะว่า งานวิจัยอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดอาจจะใช้ได้แต่ว่ามีราคาที่ ถูกปรับแล้วนะคะว่าสามารถจะใช้ได้จริงในในการในการจำหน่ายในการใช้เชิงพาณิชย์ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็เรียกว่า ต้องใช้เงินเนาะในการที่จะ ทำงานตรงนี้โดยสรุปแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าภาคเอกชนที่เป็น เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีปัญหานะในเรื่องของเงินทุนอะไรต่างๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่ากลัวที่การที่จะมาคุยกับทางศูนย์นาโนเทคนะคะถ้าอาจจะได้อะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่อาจจะแบบส่งออกไประดับโลกก็เป็นไปได้อยากให้ดร.ช่วยสรุปนิดนึงงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมที่เป็นตัวอย่าง ความสำเร็จของทางศูนย์นาโนเทคที่สร้างมูลค่าเพิ่มเป็นแรงจูงใจ ให้ภาคเอกชนที่ฟังอยู่เนี่ยค่ะมีมีอะไรบ้างคะที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จค่ะ
ก็ถ้าเป็นในช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะคะเอ่อเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของชุดตรวจโควิดนะคะก็ช่วยในเรื่องของการคัดกรองนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการทำหมวกแรงดันลบบวกนะคะในช่วงโควิดในการควบคุมสภาพอากาศ สำหรับผู้ป่วยนะคะให้ให้สามารถคัดแยกออกจากบุคลากรการแพทย์ได้ นะคะรวมถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยเรื่องของสิ่งทอต่างๆเนี่ยเราทำมานานแล้วในเรื่องของการพัฒนา สิ่งทอที่สามารถจะเคลือบนะคะแล้วก็ มีความสามารถในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะต้านเชื้อโรคได้พวกเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ คนรู้จักเรื่องนาโนในในมุมเหล่านี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราทำนอกเหนือจากการทำงานกับภาคเอกชนหรืออุตสาหกรรมเนี่ยก็คืองานในรูปแบบของการสู่ชุมชนนะคะเรามีการทำเรื่องของระบบกรองน้ำนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปใช้ในหลายพื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของภัยแล้งนะคะเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้ที่มีการปนเปื้อนอย่างเช่นเรื่องของโลหะหนักเรื่องของสารพิษจากทางการเกษตรเป็นต้นนะคะก็ลงไปในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นลำปางนะคะอุดรธานีเป็นต้นหรือว่าในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาก่อนเมื่อสองเดือนที่แล้วเราก็ไปลงพื้นที่ที่นราธิวาสนะคะในเรื่องของการนำระบบกรองน้ำเนี่ยไปติดตั้งตามพื้นที่ชุมชนในกลุ่มของอบต.ก็จะรองรับได้ดีในกรณีที่มีน้ำท่วมแล้วน้ำดื่มเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ ต้องบอกว่าระบบกรองนาโนก็คือเราจะมีในส่วนของไส้กรองนะคะที่สามารถจะควบคุมเรื่องของรูพรุนได้แล้วก็มีความเฉพาะเจาะจงต่อการกรองในพื้นที่ที่มีปัญหานั้นๆนะคะไม่ใช่ไส้กรองแบบทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราทำอย่างต่อเนื่องสำหรับชุมชนที่ขาดแคลนนะคะปัจจุบันก็จับมือร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษนะคะทำทั้งระบบการกรองแล้วก็ในเรื่องของการตรวจวัดคุณภาพน้ำด้วยโดยใช้ระบบเหมือนเรื่องของการตรวจ เซ็นเซอร์ชุดตรวจเช่นเดียวกันคล้ายๆกับเรื่องของชุดตรวจโรคไตค่ะ
อืมโอ้โหเรียกว่าเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะหลายๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวรอผลงานปี สองพันยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมีอะไรคืบหน้าอาจจะขอเรียนเชิญดรมาให้ความรู้แล้วก็ได้พูดคุยให้ประชาชนผู้บริโภคคุณผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจเรื่องนาโนเทคมากขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะดรคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ